พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตุทรงเปิดงานเพื่อนพึ่งภาเกษตรแฟร์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตุเสด็จไปยังมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตบางเขน เขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร ทรงเปิดงานเพื่อนพึ่งภาเกษตรแฟร์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย ร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จัดขึ้น ระหว่างวันที่ สิบแปด สิบเก้า ถึง ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อร่วมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสฉลองพระชนมายุ ห้า รอบ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยจัดภายใต้แนวคิดเกษตรอินทรีย์วิถีพอเพียงหล่อเลี้ยงเกษตรไทย เน้นการเกษตรอินทรีย์ตามแนวพระราชดำริ ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อันเป็นแนวทางสู่ความยั่งยืน เพื่อเผยแพร่ผลการดำเนินงานของมูลนิธิ และนำเสนอผลงานวิจัยนวัตกรรมของมหาวิทยาลัยที่เกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์ รวมทั้งนำผลิตภัณฑ์ที่ทางมหาวิทยาลัยได้ร่วมกับมูลนิธิต่อยอดนำมานำเสนอ อาทิการแปรรูปอาหารและขนมจากข้าวไรซ์เบอร์รี่ และการผลิตก๊าซชีวภาพจากผักตบชวา ด้วยจุลินทรีย์ธรรมชาติศักยภาพสูง เพื่อการผลิตพลังงานทดแทนจากผักตบชวาในระดับครัวเรือนได้อย่างยั่งยืน ในงานแบ่งเป็น สิบเอ็ด โซน อาทิ โซนมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย โซนนวัตกรรมผลงานวิจัยของมหาวิทยาลัย โซนสัตว์เลี้ยง โซนต้นไม้ โซนสินค้าโอท็อป และโซนตลาดน้ำ ทั้งนี้รายได้จากการจัดงานนำสมทบทุนมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย